สวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คอลูกหนัง-Football FC ครับหายหน้าหายตากันไปนานหลายวันเลยทีเดียวนะฮะกลับมาแล้วครับผมเองก็ติดภารกิจในเรื่องของ World Superbike เรื่องของ F1 กันอยู่ก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้มา พูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะฮะจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าวประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น2วันแล้วนะครับเมื่อปลดโอเลกุน่าโซชาไปเรียบร้อยแยกทางกันไปด้วยดีแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะครับเวลาประมาณสักใกล้ๆตีหนึ่งนะเที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนบียาร์เรอัลนะครับในเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้แมนยูไม่ใช่ว่าทีมที่ได้เปรียบในกลุ่มนะฮะถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยมีโอกาสที่จะตกรอบเหมือนกันหรือแม้กระทั่งเสมอเนี่ยก็ยัง confirm ไม่ได้อย่างนั้นชัยชนะในครั้งนี้จึงถือว่าแมนยูจะปล่อยให้หลุดมือไปไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยนะเราจะได้เห็นนะครับว่านี่ก็คือการเข้ามาคุมทีมแบบชั่วคราวของไมเคิลคาริกนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของทางโซชานั่นแหละหลายๆคนบอกว่าแหม ทำไมไม่เอารีบหารีบอะไรเอาคนอื่นไปเลยนะก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันก็ปัจจุบันทันด่วนอยู่เหมือนกันนะครับกับการฉุกเฉินที่อยู่ๆก็มาปลดโซชาแม้ว่าจะมีข่าวมาเนิ่นนานนะว่าจะปลดแหล่ไม่ปลดแหล่ก็จริงเนี่ยแต่พอปลดปุ๊บแล้วอยู่ๆแล้วจะไปคว้าคนนั้นคนนี้ มาแบบเรียกว่าจะอยากจะได้อยากจะดึงมาปุ๊บเนี่ยทำได้อย่างที่ปรารถนาเลยมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะทุกคนดังนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับที่เอาไมเคิลคาริกนะครับซึ่งก็คุ้นเคยกับนักเตะดีนะฮะก็เป็นหนึ่งในทีมงานของโซชาอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วก็มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าคาริกเขาจะสามารถที่จะแบบว่า ทำทีมได้แตกต่างจากตอนที่ยังมีโซชาอยู่หรือเปล่าเราจะได้เห็น2คนนี้นี่แบบ วางแผนอะไรกันอยู่ตลอดนะครับในไม่ใช่ว่าวางอยู่ข้างสนามนะนู่นอยู่เก้าอี้ไกลๆนู่น <laughs> หลายคนก็แซวมานะครับว่าสงสัยแบบว่าสอนกันดู Netflix เน็ตอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะฮะ ก็น่าสนใจตรงที่ว่าการจัดทัพนักเตะออกมานะครับว่าโซชาอาจจะจัดไม่ถูกใจแฟนๆปีศาจแดงหลายๆท่านเนี่ยแต่พอมาเป็นคาริกที่มีสิทธิ์ 100% สิทธิ์ขาดสิทธิ์เต็มเนี่ยแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเขาจะสามารถที่จะแบบว่าทำให้ถูกใจพวกเราหลายๆท่านหรือเปล่าสำหรับคนนั้นคนนี้ที่เอ๊ะทำไมเขาได้ลงเอ๊ะทำไมคนนี้ฟอร์มดีได้นั่งเป็นตัวสำรองอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวพิสูจน์นะครับคาริกเองก็บอกเหมือนกันนะครับว่าจริงๆเขาก็มีแนวทางเป็นของตัวเองนะอาจจะพูดดักไว้นะว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นทีมงานของโซชามาเนิ่นนาน2ปีกว่าเกือบ3ปีที่อยู่กันมาเนี่ยมันก็คงอีหลอบเดิมไม่พ้นเดิมๆหรอกมั้งอะไรเงี้ยเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วมีแนวทางอยู่บางทีมันอาจจะใช่นะฮะเพราะว่า ในการทำงานในรูปแบบนี้เราจะได้ทราบนะว่ามันจะไปข้ามหัวคนที่เป็นกุนซือเป็นผู้จัดการเป็นโค้ชไม่ได้ใช่ไหม มันมีโซชาอยู่เนี่ยบางทีคิดอะไร ก็จะไม่ได้เบ็ดเสร็จ 100% นะฮะอาจจะเจอกันครึ่งทางหรืออาจจะไม่ได้ว่าถูกใช้ในแผนที่ตัวเองอยากจะให้ทำ แต่คราวนี้นะครับเจ้าตัวเองก็บอกนะฮะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะต้องคุมทีมต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนยังไงจะกี่นัดต่อให้จะเป็น1นัด2นัด3นัดเนี่ยเขาก็จะทำเต็มที่ เพื่อสโมสรนี้ที่เขารักว่าอย่างนั้นนะฮะดังนั้นลองมาดูนะฮะว่า นักเตะที่หลายๆคนเรียกร้องให้ลงสนามตั้งแต่ 45 นาทีแรกเลยทีเดียวเนี่ยนะครับอย่างดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเป็นยังไงจะมีโอกาสไหมนะครับรวมทั้งนักเตะที่เรียกว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทีเดียวนะที่ทำให้แพ้ไปถึง 4-1 แล้วก็นำมาซึ่งการปลดของโซชาก็คือกัปตันทีมครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ย เรื่องของปลอกแขนกัปตันทีมแล้วเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยังคงมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันไหมนะฮะรวมทั้งการจัดทัพในแดนกลางซึ่งตอนนี้ เรียกว่าถ้าโซชาไม่อยู่นะครับนักเตะที่หลายๆคนบอกว่านี่คือนักเตะลูกหม้อของโซชาอย่างเฟร็ดอย่างแม็กโทมิเน่เนี่ย จะมีโอกาสได้ลงเหมือนเดิมไหมหรือว่าอย่างไรน่าสนใจนะครับรวมถึงในส่วนของแนวรับนะครับที่ท้าทายความสามารถของทางไมเคิลคาริกเหลือเกินว่ารั่วนะฮะแมนยูต้องยอมรับตามตรงนะว่าแนวรับนี่รั่วหมดเลยนะฮะฟอร์มไม่คงที่เลยนะครับตั้งแต่ไม่มีวารานนี่ก็กลายเป็นว่า ทีมไหนไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่เนี่ยสามารถที่จะทำเกมบุกได้อย่างกับแมนยูไม่เคยเป็นแชมป์ไม่เคยเป็นทีมที่เคยยิ่งใหญ่มาก่อนมาขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะก็ รอดูนะฮะว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกับการจัดทัพครั้งแรกในฐานะ กุนซือทีมแบบเต็มตัวนะครับแม้จะเป็นกุนซือชั่วคราวที่เอาขึ้นมาขัดตาทัพได้ แบบในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเนี่ยแต่ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเขาเองก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับกับการที่อยู่ใต้ร่มเงาของทางโซชามานานพอสมควรเนี่ย แล้วก็ มันอาจจะเป็นเหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยยังไงหรือเปล่าถ้าสมมติว่าดันทำผลงานได้ดีอาจจะได้อยู่ยาวเหมือนโซชาเพราะโซชาก็มาในเส้นทางเดียวกันนี่แหละหลังจากที่ปลดมูรินโญ่แล้วก็ดึงขึ้นมาชั่วคราวแล้วทำผลงานได้ดีนะชนะมาต่อเนื่องสุดท้ายก็อยู่ยาว <laughs> นะครับก็รอดูเหมือนกันรวมทั้งข่าวลือนะครับที่ไม่รู้ว่าจะอ่านข่าวไหนยังไงดีนะฮะโอ้เลยก็เข้ามาเต็มหมดเลยนะฮะ คนนี้ก็บอกซีดานคนนี้บอก พอสนะครับคนนี้ก็บอกเทนฮากคนนี้ก็บอกหลุยเอลิเก้คนนี้ก็แบบว่าโรเจอร์โอ้โหสื่อต่างๆนี่ก็ขายข่าวเล่นข่าวกันคนไหนที่เป็นนักอ่านนักอะไรก็แบบว่าแทบจะกินนอนไม่หลับเลยเดียวนะไม่รู้ว่าจะเชื่อข่าวไหนอย่างไรกันดีแม้กระทั่งอดีตนักเตะชื่อดังในตำนานของแมนยูหลายๆคนก็ยังมีรายชื่อเชื่อมโยงนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอยคีนไม่ว่าจะเป็นเวนรูนี่ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับข่าวก็คือข่าวนะฮะแต่ผมก็เชื่อนะฮะว่าอีกไม่นานเกินรอหรอกนะถ้าจะมันจะนั่นเพราะว่ามันต้องรีบสรุปฮะในแมนยูในตอนนี้ก่อนที่ตลาดนักเตะจะเปิดอีกครั้งก่อนที่อะไรๆมันจะช้าไปก่อนนี้เขาต้องสรุปนะว่าตกลงจะเอาใครมากันแน่ในส่วนของตำแหน่งกุนซือแต่ที่แน่ครับ FC ปีศาจแดงก็คืนนี้นะครับเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์เป็นกำลังใจให้ไมเคิลคาริกเขาหน่อยแล้วก็นักเตะทุกคนนะครับให้พิสูจน์ตัวเองให้มีชัยชนะนะครับจะได้การันตีเข้ารอบไปได้วันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ